ตอนนี้เราก็มาฮอดงานกันแล้วนะครับผมวันนี้แสดงที่ บางปะกงนะครับผม ที่บางปะกงเด้อเรื่องเนาะอันพี่น้องศูนย์ฝึกอบรมนะครับเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกันเลยนะครับพี่น้องหมอลำขวัญใจแฟนนะครับ เดินกว้างๆเลยครับ กว้างคักกว้างแน่ครับผม ไปไหนมาครับ
กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเมื่อกี้
กินก๋วยเตี๋ยวป๊าด
งานเยอะมาก
ได้นอนยังเนี่ย
ยังเลยอ่ะ
น้องแดนเซอร์ของเรานะครับ เป็นกำลังใจให้ แผนกคอนวอยนะครับผมโอ้ยพอเพิ่นเสร็จงานจากหมอชิตแล้วเพิ่นก็ เก็บของเลยนะครับพี่น้องแล้วก็ฟ้าวมาแล้วก็มาเฮ็ดเวทีต่อพี่น้องเพราะเพิ่นบ่ทันได้นอนเลยครับ ไปไหนมาครับวันนี้พระเอกกัน
สวัสดีคร
กมัลเทพ
บเพิ่งกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้างานเสร็จเมื่อกี้นี่
โอ้อร่อยไหม
อร่อยมาก
ป๊าด เตรียมของยังเนี่ย
ยังเลย เพิ่งมาถึงเหรอ
ฮะ
เพิ่งมาถึงเหรอ
ใช่
ตอนไหน
ป๊าดอันนั้นเดินน่ะหยังนั่นติดวิกอิหยังนั่น
บอเขาอ่อมห่วยห้าวตัว
อ๋อบ่คันแม่นวิกใหญ่ปานนี้ยามใดมันสิแตกนี่วิกสิแตกอยู่เลยบ่เนี่ย
แม่ <laughs> คืนนี้แต่งแน่นอนครับเขาอ่อมสังกะสีครับ
อันนี้บรรยากาศหลังเวทีนะครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นพระหานพระนะครับ
หมอลำขวัญใจแฟนคืออ่อมสังกะสีไงท่ะ ชุดทุ่มนะ <laughs> สวัสดีครับ
อันนี้ก็แม่เพแม่เพ
อ่อมสังกะสีอ่อมพูดแม่หมอลำขวัญใจแฟน
นี่ครับแม่เพชรนะครับ แต่หลังเวทีนะครับ อันนี้นางเอกน้ำหวานอันนี้คุณครูการนะครับ แม่เขียวขึ้นหน้าเลยครับพี่น้อง ขึ้นหน้าตั้งแต่บ่ายสองพี่น้องเอ้ย เรียน3 ทุ่มแม่เขียวขึ้นหน้าบ่ายสองเลยครับพี่น้องพูดนะ พูน ป๊าด แม่เขียววันนี้แต่งหน้าเบาๆเหรอครับ
แต่งเหมือนแอนอรดีค่ะ
อ๋อแต่งใสๆ <laughs> แต่งอะไรแต่งเหมือนอะไรนะแม่
เหมือนแอนอรดี
เหมือนแอนอรดีป๊าด
อีแอนหรือว่าเจ้านั่นน่ะ
อันนี้แม่แอนนะครับ แม่เขียวบอกว่าจะแต่งเหมือนแอนอรดีนะครับวันนี้ <laughs> นี่บรรยากาศหลังเวทีของเรานะครับ อันนี้ของผมเองนะครับผมหม้องนั่งผมนะครับปอนด์ ปภังกรพี่น้องมาหาก็มาหาได้เด้อพี่น้องอยู่ข้างเต็นท์พระเลยพี่น้องเอ้ย นั่งข้างเต็นท์พระเลยครับอันนี้น้องกิ่งฟ้าอันนี้น้องบาสอันนี้ คุณแม่ส้มจี๊ดหรือว่า <laughs> แม่โอ๊ตนะครับ
ปวดเอว
ทำอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ
ป๋าจากลังนี่คือหลายลังแท้สามลัง ลังเสื้อผ้าลังหนึ่ง
คิมหานอันนี้ของคิมหาน
การหลังเวทีพี่น้องเอ้ย อันนี้พี่ลันอันนี้แม่หอยนะครับที่นั่งมองนี้นะครับพี่น้อง ต่อมาก็จะเป็นน้องโฟร์แล้วก็พระเอกกัน ตรงนั้นก็จะเป็นดาวไลน์น้ำฝนแล้วก็พี่ใบเตยนะครับที่นั่งอยู่ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องท่านที่มาหา มาอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต้น แดนเซอร์นะครับเสียบขนเสียบหัวนะครับผม อลังการงานสร้างครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นครัว ของหมอลำขวัญใจแฟนอันนี้นักดนตรีเพิ่นกำลังกินข้าวนะครับพี่น้อง เบื้องหลัง ทำอะไรเอ่ย
เอามาจัดลูก
เหนื่อยไหมครับพี่ตุ้ม
บอกเองค่ะแนะนำตัวเอง มาให้กำลังใจกันเลยนะคะที่ ยังก่อนนะ ฝึกอบรมตลาดบางปะกงค่ะคืนนี้ค่ะเจอกันค่ะ เบื้องหลังสวยๆค่ะ
มาให้กำลังใจเอียงก่อนนะวะ <laughs> อยุใส่เกาะบ่ <laughs> วันนี้น้องข้าวป้อนนะครับแดนเซอร์วงขวัญใจแฟนนะครับขยันขยันพี่น้อง นี่แหละน้องที่จัดของให้ปอนนะครับพี่น้องนี่แหละน้องข้าวป้อนครับ เต้นอยู่แถวไหนเหรอเต้นแถวไหนก่อน
ต้นโรงเรียนเหรอป.3 ค่ะ
แถว3นะครับพี่น้องแนมเบิ่งนะครับเด้อ ประมาณนี้นะครับ โอ้ขายยังน้อเนี่ย เดี๋ยว <laughs> เปิดตลาดนัดบ่โอ้ย
อันนี้ของใครนี่
นึกว่าลังขายของ อันนี้ชิ้นละเท่าไหร่ครับ
ชิ้นละ5 บาทค่ะ 2 ชิ้น 5 บาท
โอ้นึกว่าจะไปเปิดร้านขายอันโกอันขายอันนี่
ระวังนะ ค่ะ
งานยั่วนั่นน่ะ มันจะมีถุงแบบหนักเติบ
อันนี้ของกิ่งฟ้าใช่ไหมอันนี้ของหนูนี่ของ
ถุงมันหนัก
เอ้าหนูคือ
หนักแล้วมันสิเป็นอันนั้นแหม
อะไรคือ
เป็นถุงพลาสติกห่อเงินน่ะหนักโอนโตนอยู่
คิมหานอัน
มีคนสังเกตเห็นบ่
คิมหานน้ำโคกอยู่พี่เด้อ
สวัสดีครับ
มีใครไปอาบน้ำไม่ลืมตะกร้า